พยากรณ์อากาศเช้าวันที่ 5 พฤษภาคม 65 ครับ ยังมีการแจ้งเตือนพื้นที่ทางภาคใต้ เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากอยู่นะครับผม รวมถึงเย็นวันนี้ท่านผู้ชม 5 พฤษภาคม 65 อาจมีโอกาสฝนตกนะครับทางภาคใต้เช่นเดียวกัน แล้วก็ทางประเทศลาวตอนล่างนะครับ แล้วก็ทางกัมพูชาตอนบนด้วยท่านผู้ชม รวมถึงไทยตอนบนนะครับเหนือสุดเลยท่านผู้ชมเชียงราย แล้วก็แถวท่าขี้เหล็กด้วยนะครับผม รายละเอียดนะครับการพยากรณ์อากาศเช้านี้ 5 พฤษภาคม 65 เราไปชมพร้อมกันเลยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับคลิปนี้เรามาติดตามข่าวสารกันนะครับผมพยากรณ์อากาศนะครับเช้านี้ 5 พฤษภาคม 65 มีการแจ้งเตือนภาคใต้ฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ ซึ่งก็เป็นการแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับผมก็จะเป็นจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี กระบี่ ภูเก็ต นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลาครับผม พื้นที่ของท่านมีฝนตกหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็รายงานสภาพอากาศกันได้ทราบด้วย รวมถึงพ่อแม่พี่น้องทางภาคอื่นๆด้วยนะครับผมว่าฝนตกหรือไม่อย่างไร แล้วก็อากาศร้อนหรือไม่นะครับผม ส่วนการพยากรณ์อากาศเช้านี้นะครับ 5 พฤษภาคม 65 นะครับผม ก็มีดังนี้ท่านผู้ชม มีการแจ้งเตือนนะครับขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ ส่วนเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรสำหรับชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับผม ภาคเหนือท่านผู้ชม ภาคเหนืออากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันครับ มีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนบนของภาคครับ อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศา สูงสุด 37 องศาเซลเซียสครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาคครับ อุณหภูมิต่ำสุด 18 องศา สูงสุด 34 องศาเซลเซียสครับ ภาคกลางนะครับ มีเมฆเป็นส่วนมากนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 21 องศา สูงสุด 33 องศาเซลเซียสครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศา สูงสุด 32 องศาเซลเซียสครับ ภาคตะวันออกนะครับ มีฝน 10% ของพื้นที่ โดยเฉพาะจังหวัดระยอง จันทบุรี และตราดครับ อุณหภูมิต่ำสุด 21 องศา สูงสุด 33 องศาเซลเซียสครับภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งครับ โดยเฉพาะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลาครับ อุณหภูมิต่ำสุด 22 องศา สูงสุด 33 องศาเซลเซียสครับ ทะเลนะครับ สุราษฎร์ธานีขึ้นมาคลื่นสูง 1-2 เมตร นครศรีธรรมราชลงไป คลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ครับ อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาสูงสุด 33 องศาเซลเซียสครับทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรครับผมก็ระมัดระวังกันด้วยสำหรับการแจ้งเตือนนะครับผมพื้นที่ของท่านมีฝนหรือไม่อย่างไรอากาศร้อนหรือไม่อย่างไรก็รายงานสภาพอากาศกันที่ใต้คลิปด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นการพยากรณ์อากาศนะครับจากแอป Windy ว่าจะมีฝนตกหรือไม่อย่างไรนะครับเป็นการพยากรณ์อากาศเช่นเดียวกันหากเป็นพื้นที่สีเขียวสีเหลืองนะครับก็จะมีโอกาสเกิดฝนนะครับเย็นวันนี้ท่านผู้ชม ลองตอนเช้าก่อนเนาะตอนเที่ยงวันนี้ก็ไม่ค่อยมีฝนเท่าไหร่แต่ว่าจะมีทางภาคใต้เป็นหลักนะครับพอตอนเย็นวันนี้ท่านผู้ชม 18 นาฬิกาก็จะมีฝนมากท่านผู้ชมมีฝนมากทางตอนใต้เนาะของประเทศไทยมาเลเซียด้วยทางกัมพูชาตอนบนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ทาง ประเทศลาวตอนล่างด้วยทางเวียดนามก็มีบ้างเล็กน้อยนะครับส่วนทางพม่านะครับก็จะมีแถวท่าขี้เหล็กก็จะมีฝนนะครับผมตรงโซนนี้เนาะก็จะมีฝนส่วนตอนดึกๆกลางคืนวันนี้นะครับผมประมาณ 22 นาฬิกานะครับ ก็จะมีฝนลดลงท่านผู้ชมมีฝนลดลงนะครับแต่ก็จะมีฝนอยู่ทางอ่าวไทยนะครับผมแล้วก็ทางภาคใต้ก็ลดลงบ้างเช่นเดียวกันนะครับพอเช้าวันพรุ่งนี้ท่านผู้ชมเช้าพรุ่งนี้นะครับ ประมาณตี 5นะครับผมตี 5ภาคตะวันออกจะมีฝนเกิดขึ้นมากเช่นเดียวกันนะครับทางภาคตะวันออกประมาณตี 5เนาะแล้วก็ ประมาณ8 โมงเช้าพรุ่งนี้ก็ทางภาคใต้มีฝนเช่นเดียวกันโดยเฉพาะทางทะเลนะครับผมก็ระมัดระวังกันด้วยทางอีสานตอนล่างก็จะมีฝนเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับผมเพราะว่าจะมีเปอร์เซ็นต์ของฝนตกอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับผมโอเคท่านผู้ชมก็เป็นการพยากรณ์อากาศเช้านี้ 5 พฤษภาคม 65 นะครับพื้นที่ของท่านมีฝนหรือไม่อย่างไรอากาศร้อนหรือไม่อย่างไรก็รายงานสภาพอากาศกันที่ใต้คลิปด้วยซึ่งผมอยู่จังหวัดลำพูนตอนนี้นะครับก็อากาศไม่ค่อยร้อนตอนกลางวันนะครับแต่ก็จะมีร้อนบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ไม่ร้อนเท่าช่วงก่อนๆนะครับผมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสู้ๆกันนะครับผมสวัสดีครับ